หลวงธรรมาภิมณฑ์นามเดิมถึกจิตกถึกเป็นชาวจังหวัดจันทบุรีเกิดในสมัยรัชกาลที่สี่ศึกษาวิชาแต่งคำประพันธ์จนเชี่ยวชาญ ทั้งการแต่งโคลงฉันกาบกลอน สมัยรัชกาลที่ห้าได้เข้ารับราชการในกรมศึกษาธิการ แล้วย้ายไปเป็นครูโรงเรียนวัดประยุรวงศาวาส โรงเรียนวัดจักรวรรดิราชาวาส แต่งบทกวีไปลงพิมพ์ในหนังสือวชิรยานวิเศษ ใช้นามปากกาว่าครูถึก ภายหลังมารับราชการในกรมราชบัณฑิต แล้วย้ายกลับมาอยู่กองตำราเรียนกระทรวงธรรมการ ได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นหลวงธรรมาภิมณฑ์ ต่อมาย้ายมาเป็นพนักงานหอพระสมุดวชิรยาน มีผลงานเขียนเช่น โคลงนิราศวัดรวก โคลงนิราศวัดสมุหประดิษฐ์ เพชรมงกุฎคำฉัน และฉันดุษฎีสังเวยหลายบท สนับสนุนโดยธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชน